สุขประจำหมู่บ้านค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายกันสักนิดนึงนะคะที่นี่ค่ะอสม.ตำบลสันทรายค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้านพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 รวมถึงสำรวจความประสงค์ในการฉีดวัคซีนนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศเจ้าหน้าที่อสม.ค่ะตำบลสันทรายนะคะลงพื้นที่ที่บ้านป่ากล้วยหมู่ที่ 8 ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะตามโครงการอสม.เคาะประตูบ้านเพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์รณรงค์ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับความจำเป็นในการที่จะต้องฉีดวัคซีนทางนี้นะคะถ้าเกิดว่าฉีดไปแล้วแน่นอนว่าจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากโควิด -19 ก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้นซึ่งการลงพื้นที่ในหมู่บ้านก็ได้มีการทำการสำรวจการให้ความรู้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนทุกหลังคาเรือนค่ะมาร่วมกันลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้เป็นไปตามเป้าหมายพร้อมกันนี้ก็ได้มีการแนะนำนะคะถึงวิธีการเตรียมความพร้อมเมื่อจะต้องไปฉีดวัคซีนอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงตอบคำถามที่พี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยมีข้อกังวลก็มีการตอบคำถามให้พี่น้องได้กระจ่างได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่อสม.นะคะจะนำข้อมูลประชาชนเข้าสู่ระบบของโรงพยาบาลแล้วก็ออกใบนัดการฉีดวัคซีนซึ่งแน่นอนค่ะการลงพื้นที่ในครั้งนี้นอกจากอสม.แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะร่วมลงพื้นที่ไปแจกเจลแอลกอฮอล์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการป้องกันโควิด -19 ด้วยค่ะ
ครับทางด้านนางคำเอ้ยแสนคำวังนะครับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยกล่าวว่าก่อนหน้านี้ก็มีความกังวลใจเนื่องจากว่าได้รับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนซึ่งยังไม่กล้าที่จะฉีดหลังจากที่มีอสม.มาให้ความรู้แล้วนั้นตนเองก็ได้เข้าใจและก็มั่นใจที่จะรับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้รวมถึงได้ชักชวนสามีมาฉีดพร้อมกันอีกด้วยครับ
ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่า